หอมขนาดหอมผวนอ้าวโอ้ยจัดการดีๆนะเอาเลย
โอ้ยเบื่อนี่บัดเอาไปเดี๋ยว
แบบไหนพี่
คนใส่เรือ
เขาบอกกล้าโค้ง
โอ้คนนี้มีวิธี
โอ้บ่ถูกต้องเลยบ่ถูกทาง
โอ้ยไปใหม่เหลือกูจะนำไปซีบาน
ถูกทาง
เออบ่ถึงข้างเลยกูซี
อุ้ยถือกล้องเลย
กูซีบ
ตอนนี้ได้ออกโทรทัศน์หลายกว่าหมู่คิดคาโค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผม ตกพูดงัวครับตกพูดงัวคืองัวนี่เอาไปขายตลาดบ่ได้ครับตอนนี้มันราคาถูกนะครับก็เลยเอามาตกพูดนะครับงัวตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่สั่งนะครับเอาขึ้นสั่ง160กิโลครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเขาตก11พูดพูดละพันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับว่างัว11งัว160นะครับ160กิโลนะครับตกออกมาเป็นพูด11พูดนะครับสิได้จักกิโลครับ ชั่งน้ำหนักครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นงัวที่เฮาสี ตกพูดมื้อนี้นะครับอันนี้ชั่งน้ำหนักเด้อครับเด้อ วัวตัวนี้นะครับรวมรถอยู่ที่2 ตัน 145 กิโลนะครับ
2 1
ชั่งน้ำหนักครับ นี่ครับ เป็นน้ำหนักนะครับเหลือน้ำหนัก วางหานเดี๋ยวนะครับผมสีคำนวณเบิ่งนะครับว่างัวตัวนี้มันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับบวกไป15 160โลครับงัวตัวนี้160กิโลครับ ตัวเลขออกมาแล้ว ถ้ารุ่นเนื้อครับเนื้อจะได้พูดละเท่าไหร่นะครับเพชร11พูดครับ
งูเหลือมก็ระบาดแต่ได้บาด มีคู่หมอ
งูเหลือมหลาย
กินหมูแต่ว่าอีหมูกับอีหมูเนี่ย
เสี้ยนมากับคนบาป
เอออย่าไปบอกเลย
งามเบี้ยน้ำเขา
มันดอกว่างอันนี้พอดี โอ้หลายแห่งเลือดหลาย หลาย กินใส่ย่างวะเอาขวดไว้นานๆนะ แต่ผมยังดอกถึงยาก็ถึงที่นี่ แม่นเว้ย
ครับ
ก็บ่เห็น
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาซอยครับมื้อนี้นะครับเพิ่นก็มาซอยปาดกะ พวกที่
ตอนใหญ่เอาเล่น
เอาหุ่นกันนี่แหละครับหุ่นตกพูดกันนี่แหละครับเพิ่นก็มาซอยปาดนะครับ มาซอยปาดซอยชำแหละเนาะ
เต็มอยู่เดือด
นะครับในการปาดในการชำแหละนะครับ ก็จะมีการ กินคาโครงนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่า
หลาย
คายแห้งนะครับ ถือว่าเป็นคายแห้งที่เพิ่นมาซอยนะครับก็ได้กินได้ม่วนได้เว้ากันนี่แหละครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่าแซ่บครับพ่อแม่พี่น้องครับแซ่บมื้อนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ทั้ง เพิ่นก็ได้กินนำนะครับได้มาซอยนะครับได้พูดเนื้อเมื่อนำ
คนเราขายเหรอ
พูนเนี่ยเอามา
ครับ
แพงให้เล่า คือไว้บักตายำน้ำแหน่
นี่เด้อบัดนี้เด้อ
สั่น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  สั่นสู ขาซอยใส่เฮ้ย
ซอยใส่กันยำน้ำเขาตา
เสริมให้ก็คำเป็นยังไงขึ้น เป็น
บางทีมีแต่เลือดมองได้ก็ได้
เหลือเดี๋ยวไปเที่ยงเหลือมากเลย หวานขนาด
ตับหวาน
เดี๋ยวลงจะน้อยนะแถวนี้ เดี๋ยวต้องแก้วน้ำ
บ่อย่าหยอดลงนี้พุ่นหยอดลง
เดี๋ยวต้องแก้วพี่
โอ้ย
เดี๋ยวลงยังหัน
ผู้เขาบอกกินขมก็มี
สิแซ่บจะฟอง
ตัวนั้นต้องไปแต่ใส่แต่เจ้าของ แบงเหลามา
ใส่ก้อยนี่
จงไว้มันอยู่รอบตัวหนึ่ง
โอ้ยมันบ่เมื่อดอกก่อน
ไปส่งก่อนเลย
ไปบึ้ง ไปบึ้ง แรก2 ทุ่มแล้ว
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวนี่มา ไอ้บ่มีใหม่หรอวะ
ลอยพอแพ้เลย
เอามุ้งแรง
ส่งเลยเด้อ โอ้ยเดี๋ยวมันเบาเกียงตาย
ตัวเป็นจอมเลย
ตัวนั้นหลายกว่า
เขาบังหน้ากูเฮ็ดมันเก่งกับบ่อยู่
โทษเอิ้นเอามาเป็นหยังล่ะคือบ่ทยายถูก
โอ้แล้วเขาเห็ดตันใหม่
ด้านใหม่ก็
เขากำลังขึ้นใหม่
โทรบอกเลย
รถมันอยู่นี่รถมัน
บ่แล้วรถใหม่เขาอยู่
เอารถมาจอดใหม่
หอมขนาดหอมผวนอ้าวโอ้ยจัดการดีๆนะเอาเลย
โอ้ยเบื่อนี่บัดเอาไปเฮ็ดอะไร
เดี๋ยวมาพี่
คนใส่เรือ
เขาบอกกล้าโค้ง
โอ้คนนี้มีวิธี
โอ้บ่ถูกต้องเว้ย ไปทาง
โอ้ยไปใหม่เรื่อยเว้ยกูจะนำไปซีบบัด เอ้ยบ่ถึงข้างเว้ยกูซี
เราอุ้ยถือกล้องเลย
กูซีก่อน
เฮ้ย
มาเป็นตามันยำ
พี่ยังมี เอาเรือไปเรือไป
บักข้าโค้ง
ตอนนี้ได้ออกโทรทัศน์หลายกว่าหมู่กินคาโขง
แต่พ่อใหญ่หัวงอก
เออ
ปัจจุบันเราเฮ็ดกินสองคน
เออ โอ้ย แข็งแต่ดื้อ
พ่อแจกูในรถมีตัวหางกูเห็น
เฮ็ดแจ่วพร้อมบ่โอ้ย เอามา
มันรถมอไซค์
เอาไปเทลง ใต้บ่บ่ ลืมไปเบิดแล้วเนาะความจำเนาะ ให้คิดเงินเลยใหม่คือคิดบ่ค่อยถือแล้วว่า
เปลือกแดงได้บ่กินแล้ว
เอามาพี่แน่วะ เดี๋ยว
แต่มือสมัคร เล่น แหวนมืออาชีพคือเขา
กูเราบ่เคยปาดขาจักเทื่อก็ได้ปาดบาด
เคยยกแต่ขาบ่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเราเคยบ่เคยปาดขา
เราเคยยกขาอย่าง
เรากูเตือนเราบังคับพี่ไอ้แล้ว
เปลี่ยนที่ไหน ก็บ่มา
พ่อแหล่ไปไสพุ่น
พ่อแลแล้วเอาเรื่องพ่อแลเครียดอยู่นี่
บ่ได้พวกค่าเราบ่ขายของกันไหม
อยากเมานะเพิ่นบ่สิหาที่สิบล้าน
หายจักบาทแล้วหายจักบาท
สิยากหยังปาด
บ่เฮ็ดเรื่องน้ำเมิดบ่เนี่ยบ่เมิดดอก เอาดีร้านตัดแล้วก็เอาลงมาใส่นี่ข้างใน
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่ ล้มงัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง แยกเนื้อนะครับ ส่วนขาหน้าขาหลัง ขาหน้าก็ไปพ่อขาหน้าครับขาหลังกับพ่อขาหลังครับ เครื่องใน ครับพ่อเครื่องในนะครับ
เราเบิ่งมวยมวยโจ
นี่
เราบ่ทัน
เนื้องามครับพ่อแม่พี่น้องครับเนื้องามแห้งนะครับ คาดว่าน่าจะบ่ต่ำกว่า5กิโลนะครับต่อโผดนะครับ11โผดนี่ว่างไว้อยู่เนื้ออยู่ที่55กิโลนะครับก็สิตก โผดละ5กิโลคิดว่านะครับ แล้วก็ กระดูกก็แยกต่างหากนะครับ กระดูกร่วมกระดูกให้น้ำนะครับ กระดูกก็บ่ได้สั่งนะครับ กระดูกพร้อมเครื่องในนะครับ แล้วก็ อันนี้คือเครื่องในนะครับกำลังแยกอยู่
สร้างสมบ่อยู่
แยกเครื่องในนะครับ เป็นชุดก้อย ชุดก้อยนะครับงามๆให้พ่อแม่พี่น้องนะครับก็ มาทารุ่นนะครับยังเห็นบรรยากาศว่าหันนะครับกับ คณะที่ล่มนะครับก็มีการ ปาดจิ้มจุนะครับจิ้มจุจิ้มแจวนะครับ เพิ่นก็ถือใจผู้เพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับอันนั้นคือรางวัลของผู้มาเฮ็ดซอยนะครับ ผู้มาเฮ็ดซอยก็ต้องกินเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนั้นอาสานะครับบ่ได้จ้างนะครับ บ่ได้จ้างคือเพิ่นมาซอย นี่คันเอาไปขายตลาดนะครับก็สิบ่ได้ปานนี้นะครับ
ขวดไปทางไหนว่าสิตกพูดไว้บาด
แล้วก็ผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อก็สิบ่ได้ปานนี้นะครับคันไปซื้อเนื้อนะครับก็สิบ่ได้หลายปานนี้
มาแล้วเฮาตัดกระดูกใส่เลยได้บาด
ขายตลาดก็6,000
ขายตลาดประมาณบ่เกิน 8,000 เพิ่นว่า
เอากระดูกไปฟันอยู่หนัง
เคลื่อนดูออกไป
อยู่ประมาณ 7,000 นะครับ
เก็บดูกไปฟันอยู่หนัง
อยู่ประมาณ
นี่เคลื่อนดู
เขียง
7,000
ให้ผมเลย
ไงเอาเขียงไงลงไป
เอาเขียงเงี้ยลงไปไปพันไผมันก็เหี่ยที่ก็บ่พัน
แต่ว่ามาเฮ็ดจั่งซี้ ก็คุ้มค่านะครับคือคุ้มค่าทั้ง
บ่ฟันนั่นบ่เงี้ยดอกฟันแต่หนังมันน่ะ
คนซื้อนะครับ คนมาเอาพูดนำเฮาก็คุ้มค่านะครับ
ช่วงเขียงมันสิบ่พูด
คิดว่า
ไปจ้ะ
ได้
เอาตัวมาเอาเขียง
เกินราคานะครับ ดีกว่าซื้อเนื้อตลาดแน่นอนครับ
เอา เดี๋ยวไอ้เขียงไป
ว่างได้เรา250อยู่ บ่บาปเล่า พ่อใหญ่พัน เราเบ้ายังไง เราไปเบิ่งมวยเราว่า
ไปเบิ่งมวยก่อน
เออ เดี๋ยวเท่านี้ที่ใส่กูเรา
5โลอีหลีตัวนี้
นี่พญาซ่าของ 250ได้พญาซ่านี่แบ่งให้เราเลย
ของเรานี่5 โล เนื้อ5 กิโลเอากระดูกมาใส่เบิ่ง กระดูกมาเบิ่งของเจ้า
ปลาลัดเอาไปปลาลัดของเจ้าเอาไปโหลดนี่คนหนึ่งเอาออกไปโหลด
แล้วของเวียงกับอบตยังว่า
ไอ้วุฒก็ตั้งหากได้วุฒน่ะ
ปลาครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับมันนี่ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องคือเนื้อนะครับได้ประมาณ5 กิโลนะครับ กระดูกอยู่ประมาณ3 โลกว่านะครับพูด1,000นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเบ็ดเสร็จนี่อยู่ประมาณ8 โลกว่าอันนี้คือจบเรียบร้อยนะครับแล้วก็บ่พอคู่บ่คู่กันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เนื้อนี่เพราะว่าเพิ่นว่ามันได้หลายนะครับแล้วก็เนื้อมีเนื้องามนะครับ เพราะว่าเป็นงัวนี่เป็นงัวไทย
ตัวไผดอกไปได้หลายเนาะ
นะครับงัวไทยพื้นบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวไทยพื้นบ้าน เนื้อแคนครับสีแดงโอ้กินแสบใครนะครับ
ตัวไผล่ะตัวกิน
คลิปนี้เอาไว้ <laughs> ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ